อะไรเขาเอาเลสก่อน
เฮ้ยมันเราจะเข้าไปเสี่ยงกันนะ
มีมีเดี๋ยวไปเอาบูฝั่งตรงข้ามไหมนะเฮ้ยระวังนะเว้ยมันวาน
นี่
นาน
มันวาน
ไง
อ้าว Dark Binding โอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหเรียบร้อยครับ first blood
เอาละครับตอนนี้หมายเลขศูนย์หนึ่งได้ทำการเปิดเกมไปเรียบร้อยแล้ว
จังเลยฮาจังเลย
เอายังมี
ศูนย์หนึ่ง
ไปเลยไปเลย
มาแล้วครับศูนย์หนึ่ง first blood ตั้งแต่ minion ก้าวขาแรกจากป้อมเลย
โอ้เป็นไง
ใจเย็นใจเย็นเอ้ยมีนไปเอาบูฝั่งตรงข้ามไหมนะมีน
ประเดิมประเดิมมอร์กาน่าได้แบบว่า
ไม่ไหวอ่ะ มันเอาเอาอีกไหนมา
โอ้โหหอกเต็มหน้าเลย
เอาอีกไหนมาจะไปให้อยู่นี่มันไม่ได้ออกมา
สะดุ้ง
ที่อะไรไว้
เกมเกมนี้ต้องจับตาดูข้างล่างเป็นพิเศษ <laughs> ข้างล่างน่าดูมาก
ดูครับ คลิปเต็มคลิปเต็มเต็ม
ติดติดคลิปด้วยเหรอ
ติดติด
เอ้าไม่บอกกูล่ะ ไม่บอก
มันต้องบอกมึงด้วย
แม่ง
มันควรจะรู้อยู่แล้วป่าวะ
เหรอเรื่องนี้ มึงรัด เอ ดี ซี อ่ะคีบอ่ะ
กด S กี่กด S
เยสโดเลนบนตอนนี้ครับแต่เลขหนึ่งศูนย์มาเพิ่มอีกหนึ่งรายนะครับ
โทษโทษโทษกูเอา
เอ้ามันกดเอสแล้วมันไม่หายอะ
กูเอา ignite กับแฟดมาสลับกันทำให้กูกดยากขึ้นเป็นสองเท่า
กีปากหวากี
ไหนไหนไหนตรงไหนตรงไหน
โอ้ย
เอาละครับหมาย หมายเลขศูนย์หนึ่งจะเพิ่ม number ตัวเองหรือเปล่าเราจะมาดูนะครับ
โอ้โห เฉียดอีโมกันน่า
อืมหมายเลขศูนย์หนึ่งบอกไม่ได้แดกหรอกครับ จอนี้
คำนี้ผ่านไปสองนาทีนะครับเดี๋ยวจะมีการ
โอ้โหลอดช่องไว้นะครับเลนกลางปลาลอดช่องใส่โซน่าเป็น
เพิ่มหมายเลขเกิดขึ้น
สิงคโปร์วะ
ผู้ใบนะครับ
เป็นครึ่งบัตรด้วยวะ
โซน่าผิวโซน่าผิว
เลนนี้เลน เลนบนไม่น่าจับตามองนะปกติกลางปกตินะครับเลนล่างมันนะฮะ
น่าจะตัดงอตัดจับ เอ้ยแม่งเอาไอ้แฟดกับ
แมทไลท์ครับแมทไลท์แมทไลท์ยังไงครับ
ignite มาสลับกันว่ะกดยากกว่าเดิมเยอะเลยโทษนะ
ไม่เป็นไร
มันเอามาสลับกันทำให้กูกดไม่ได้
จังหวะนี้
โอ้โห
support ครับทำไม เอ ดี ซี เลือดลดเยอะกว่าคุณอีกฮะ
เอาเขาให้ support เขาให้ เอ ดีซี
นะ
ไปแทงแล้วตัวเองใช้ skill
เขาเขาอยากเขาอยากมีเพื่อนมีเพื่อนชื่อศูนย์หนึ่งอย่างเงี้ยครับ
ไม่ไม่ก็เมื่อกี้มาร์ทโดนไอ้นี่อยู่ไงมาร์ทโดนลุมเลือด
กี่กี่กี่
มึงอยู่หน้ากูดิกีมึงอยู่หน้ากู
กี่กี่อัพสกิ กี่
ฮะ
หนึ่งสามนะ
เออเนี่ยเขาเอาอัพหนึ่งกับสามจะได้ใส่เกราะให้มาร์ท
กีอยู่หน้ากูสิเอ้ย
สาม
ไม่บางครั้งไม้ก็ต้องหลบดีๆด้วยแหละ โทษกี่อย่างเดียวก็ไม่ได้
สามสามกรุณาใส่ให้ เอ ดี ซี นะ
เออเวลาโดนล็อกอ่ะ
กีมึงอยู่หน้ากูดี
โอ้ยโอ้โห
เฮ้ยเลนกลางเลนกลางโดนแกงครับเลนกลางโดนแกงจังหวะนี้โอ้โหสุดยอดเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหอ้าวทำไมมึง Sonic Wave ไปทางนู้นวะ
เขาหลอกล่อฟุก
ที่โดน
อ๋อ
เฮ้ย เอาหวาดหมดเหรอ
เอาวันก็ต้องมีตกดิครับ
มีนโอ้โห
โอ้เชี่ยเชี่ย
แหม
หอกเข้าหน้า
เข้าหน้า นิวดิฟุก หลุดเลือดก่อนแป๊บนึง
หาบูให้กูจะขอบใจมาก มึงแวะมาเติมได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย อืมแม่งมาฟันมินเนี่ยนเลนกูเล่นอีก
ไปแล้ว
เออ ข้างล่างโดนดันติดป้อมไปแล้ว ท่าทางจะเครียดข้างล่าง
ขี่แม่ง บอกให้อยู่หน้ากูแม่งก็อยู่หลังกูตลอดเลย
เอาบางครั้งมาก็ต้องยืนหลัง เอ ดี ซี ด้วยตัวเอง ไอ้หลัง support
แต่พอแม่ง ถอยหลัง
support ต้องทำใจว่า support
ถอยหลัง
กี กีเมื่อกี้กูเห็นกี skill ใส่ creep เลยเต็มหน้า creep เลย
จริงเหรอ
ขี่ เอาอีกแล้วนะ
กีกีวิธีเล่นให้แม่นนะเว้ยต้องใช้ท่านี่เว้ยรู้จักว่าท่า boomerang snake อะ
อะไร ฮะ
<laughs> เควียงอ้อมเลย
กีกี
มันติด minion ไงเควียงอ้อมเลย
กี กี
เออ
กีบ้านมีไม้บรรทัดไหมเอามาวัดก่อนจะติดคีบ
<laughs>
กี
ข้างล่าง
ต้องอาศัยความรู้สึก
ทำไมมึงออกโดนลิงออกมาไม่ออกเพิ่มทองอ่ะ
อ๋อเขาจะใช้เวทเออมาร์ทให้มันรู้ไปหน่อยเขาเป็นสายบุกไม่ใช่สายรับ
อ้าว
บูททำไมอยู่หลังกูอ่ะ
โหสายบุกสายลุกสายเมะ
ศูนย์หนึ่งเอ้ยโดนจังหวะนี้เข้าดิครับ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
อืมสุดยอดเลยนะครับได้ไหมครับอืม
กูตาย
อ้าวกูใส่เกราะให้แล้วไม่ใช่เหรอ
มันการแตกมันการแต่เวทกี่
มันกันมันกันแต่เวทกับซีซีกี
กี
อ้าว
กูโดนลูเซียนตีล้วนๆเลยฮะ
อ่ะของนู้นมีลูเซียนด้วยนะ
เอ้ยเมื่อกี้โดนเอาแล้วเนี่ย
โอ้แต่ละคนเลือดน้อยมากแต่ก็ยังกล้ายืนอยู่นะครับจังหวะนี้
ช่วยกูด้วย
โอ้ยแฟ
อ้าวแฟ
เอ้ยเอ้ย
ดไปโดน
ดมาโดน
ปักวอร์ดปัก
เอ้ย
นะครับ
วอร์ดเดี๋ยว teleport ไป วอร์ดดิครับพวกพี่คุณมึงไม่มีใครมีวอร์ดเลย
นี่ไงมึงก็วาร์ปใส่เป็นเนี่ยสิครับ
ไหนวะ เออว่ะ
โอ้โห นี่แม่งไม่จงจงใจไม่มาช่วยอันนี้
มึง เมาหรือเมาเนี่ย
อติบุกอติ
เฮ้ยไม่ได้แดกหรอกอือหือไงเป็นไงไม่ต้องเสียของโถ่เอ้ย
มึงดูเลือดแต่ละคนนี้
กลับบ้านเถอะ
งามนะ
ครับ
งามไหม
ขอให้ลีซิ
ไอ้
ก็กลับ
นไป
ไปหามึง
ไปก่อนเดี๋ยว
หาว่ามึง
กลางหายกลางหาย
ยืนเลนให้
ลีซินหายละกลางกลางแม่งเริ่มพิลิตละ
กลับไปเลยเดี๋ยวยืนเลนให้เขายืนได้
นี่ห
นีู่ไงรอรอ
สุดยอด
สปอร์ตกทมอยู่แล้วคนนี้
มีประโยชน์มากกว่าแค่พอดิ
แล้วอะไรคือเพิ่มทองวะ
โอ้ยกีไปตายไป
นี่นี่คือ
โอ้โห เย็ดเค
กีเราเล่นนะเมื่อกี้ไม่เอาพูด
อันไหนอ่ะฟื้นฟูมานาหรือฟื้นชีวิตวะ
แล้วกูจะออกอะไรวะกูลืมเลยเนี่ย
ดูดูของไอ้กีจนลืมเอ้าอยู่ได้แล้วครับนี่คือ
อันนี้ป่ะอันนี้ป่ะฟุกฟุกดูให้หน่อยใช่อันนี้ป่ะ
เก๋เก๋
นี่ไงเมื่อกี้ไม่รู้ใครแม่งบอกกูอยู่เลนได้
อยู่ได้แบบเดียว
ไม่ทราบไม่ทราบว่าคุณจะมีอะไรจะแก้ตัวป่ะครับฟังทุกอย่างที่คุณจะบอก
อ๋อกูเอากลับบ้านอย่างเร่งด่วนเว้ย
คุณมีสิทธิ์ที่จะไปพูดในชั้นศาลนะครับ ก็พูดกับคน
กู warp กลับบ้านมึงไม่รู้เหรอนี่คือวิธีการ warp
ครับครับครับ
รวดเร็วมากสองวิเอง
โหแล้วก็นั่งรอเวลาเกิดเนี่ย
ตัวนะที่ในรูนไม่ได้เชียร์
ทีแรกก็สู้ได้อยู่หรอก แม่งมองก็หน้าเดินมา
ตึง
แล้วมองกันหน้าฝั่งนู้นโหดใช่ไหม
โหดโหดมากกว่า
โง่
ไม่ไม่ไม่เก๋เก๋เก๋
ฝั่งเราอ่ะ
ฝั่งนู้นมันฝึกท่าบูมแมลงสนิก
โหฝั่งเราอ่ะ
เก๋
เหี้ยอะไรวะ
เก๋เก๋
เคยดูพี่น้องเทนนิสด้วยแหละ
ฮะ
ฝั่งฝั่งนู้นอ่ะอาจจะไม่โหดเว้ยแต่แต่ฝั่งเราอ่ะ
แต่โหดเราฝั่งเรา
แต่ฝั่งเราไม่กาก
เล่นไม่เป็น เฮ้ยไม่ได้กากใครเล่นไม่เป็นนี่โอ้โหกลางให้คิวรับจังหวะนี้โอ้โห
เป็นไงเป็นไงอือหือ
นี่ระวังรีซินมาครับ
เอ้ยเอ้ย
เออลีซิน
บนหายบนหาย
<laughs> ลืมเลยลืม
เดี๋ยวเหลือ
ลืมลีซิน
เหลือเหลือเดียวตาย
บุ๊กระวังวงอะไรกลางออกมานะเว้ย
วงอะไรเว้ย
แพนทีออนเนี่ยมัน
ไอ้ที่ออด
อ๋อเอ้ยมีด้วยเหรออ้าวแม่งเล่นด้วย
มี อ๋อกลับบ้านแล้วอ๋ออ๋อใช้เบลมาชิ้นแรงนะแพทยอนเนี่ย
จังหวะนี้
ทำไมเก๋ไม่เออช่างมันเถอะ
ฮะ
ไม่พูดแล้ว
กูไม่พูด
เฮ้ย
ไม่รู้จะ
ไอ้กี่มันก็ผู้เล่นมือใหม่ก็แนะนำหน่อย
ปลาล็อกให้โดนก็ อือหือเกือบโดน นะครับก็ได้แค่เกือบโดนนะครับ
เจ็บเลยเจองี้
อย่าไปยืนข้างหน้า ตัวกี่มันต้องยืนข้างๆอืม
กี่เอ้ยฟุกฟุก
เมื่อ
ฮะ
เดี๋ยวมันยืนข้างนี้ทำไงอ่ะ
กี้ม้ารีเฟซบอก
อะไรนะ โอ้โหนี่ไงดูมึงดูมึงดูเลือดกู
เดี๋ยวมันยืนข้าง
<laughs> หอกนี่เต็มหน้าเลย
ฟุกหลังๆเกมว่ามึงพลาดไม่ได้เลยวะ พลาดทีนี่หมายถึงชีวิต
อืม
เวท
อ้าว
ไอ้เชี่ยแม่
แวมไพร์นี่คืออะไร
กลางหาย
งปา
กายยังอยู่
มันมัน กลางกลางอยู่ฟุกมันมาปาหอกใส่บูทีหนึ่ง
อ๋อ ทำไมไม่ให้บุกวะกูงง โอ้โหนี่ไงครับ
เอ้า มันปาหอกไง
อ๋อมา
เอาเอายังไงครับ
มันปลาหอกแล้วมันได้
มาแย่งบัวนะ
จังหวะนี้
บูเว้ย
โห
โอ้ยไง
โอ้จังหวะนี้สุดยอดไปเลยนะครับโอ้โ
ครับ
สั่งเวยสั่งเวยคน
ห
สุดยอดนะครับจังหวะนี้
หนึ่งนะครับ
support ทำได้สุด
แป๊บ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 ถามถามเมื่อกี้มันขึ้นมาร์คิวคนเดียวปะ
ใช่
อ้าว
เอ้ากูก็สตันให้กูก็ไอ้นี่ให้ไม่ได้เหรอ
มาร์ท มาร์ท มาร์ท
มาดิ
โอ้โหเจ็บ
ว้าวเลย
แม่งพุ่ง
เจ็บ เจ็บ
แสบ
เจ็บ
เดี๋ยวนะแล้วกูต้องออกอะไรอีกอะ
ป้อมก็ป้อมอ่ะกูหมันไส้แล้ว
<laughs> เยอะไหมว่ามี
ช่วยด้วย
นี่ไงป้อมก็ป้อม
ป้อมก็ป้อม
กูเอาของตามฝั่งนู้นเลยได้ไหมเนี่ย
โอ้โห แม่งเจ็บอ่ะ
ได้ได้กี่ได้
มึงกลับบ้านไหมเล่า
เอาฝั่งนู้นเล่นเป็น support
อือหือ
โอ้โฟกาน่า
ลบลบลบ
skill สวนกูไปเมื่อกี้กูเห็น
เฮ้ยยังไม่กลับบ้านลูเซ่ไม่กลับบ้าน
ไม่มีบูแล้วลำบากลำบากมองตรง
ลำบากมึงใช่ไหมฟุก
ใช่ลำบากกูแหละ
ใช่ครับโดน
ใช่ครับ
แถมนี่ลิงขโมยไปด้วยนะฮะ
รับอาร์ตทอกก่อน
ใช่ครับ แล้วแม่งก็ปากูรัวๆเลยเนี่ย
จังหวะนี้โอตา
จังหวะนี้ครับ
ลีซิน
คุทำไงครับตัวกระโดดใส่หานะครับเอาโอตา
อือหือ อือ
จังหวะ
คุครับ
หือ
นี้
skill ใส่นะครับยิงครับ
โอ้โหเข้าหน้ากูเลย
กลับมาด้วยหอกทีนึงฮะ แทบช็อกนะฮะ
นะครับกูเนี่ยช็อกแล้วครับ กลับดีกว่า
อะไรอะไรอย่างพุ่มครับเห็นมาแบบนะครับเมื่อกี้ นั่นนะครับโอ้โหรีซินเต็มๆเลยนะครับโอ้โห ไม่เนียนนะครับรีซินไม่เนียน
ฟุกสนใจจะแลกเลนกันไหมฟุก
อะ ไม่
สนใจจะแลกเลนกันไหม
ไม่
กูว่าไอ้ฟุกไปบนหนักกว่านี้
ใช่อะ
<laughs>
ไอ้แพ็คคิออดอะไม่โหดเท่าไหร่เว้ยแต่ว่ามันอยู่ที่มันออกขวดเลือดมาห้าขวดตลอดเลยเว้ย
ห้อง
แล้วแบบเออโอเคกูกูกลับไป
เออ เจ็บ
โอ้ยอย่างเงี้ยโอ้ยอย่างเงี้ยน่าจะล็อกกี่ตรงๆอย่างเงี้ย พลาดได้ไงอ่ะ
อ้าว
เอาขนาด
โอ้โห
เฮ้ย
ระยะครับ
มีนมีนมันเดินเข้าพุ่มอีกแล้วมีน
ไอ้ต่อต่อหน้าเนี่ยนะ
อืมเฉียดหน้ากูไปนิดนึง
เฮ้ย มาร์ทจะไปว่านั่นนั่นเลยฟุกอะขนาดฟุกมันยังเอ้ยมาร์ทจะไปว่ากี่เลยขนาดไอ้ฟุกยังเคยแบบพลาดแบบไม่ควรจะพลาดยังพลาด
อ้าว ใช่
เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ได้เลย
ใช่ป่ะครับมึงจะเอาเรื่องอะไรครับเรื่อง
อันติแอดอะ
นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เรื่องกูมีเยอะด้วย
อันติแอดอะ อันติแอดอะสามตัว
ไอ้กี
ไอ้กี่ไม่ตั้งใจหรอก
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ
เราก็กลัวมันไม่ตาย
โอ้ไม่ได้บูบัฟไม่ได้บูบัฟโอ้โห
ผีกลัวมันไม่ตายผีกลัวมันไม่ตาย
โชค
ไม่เป็น
โอ้
ดีคน
หรอก
ดี
ยังไงไอ้กี่มันก็ไม่จัดจ่าเท่าไอ้ฟุกหรอกนะ
อืมอืม
ไอ้พวกก็หน้าด้านไป
กูกูผิดทุกกูผิดกูผิดทุกกรณีเลย
เราไม่อยากรัด
ไม่ผิดหรอกเมื่อกี้ไม่ผิดเลยต่อหน้าต่อตากูเลย
คือหลบ
อืมจังหวะนี้ โอ้โหแปะมาแล้วแปะมาอืมไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> คำพูดนี้พูดปุ๊บเดี๋ยวกูตายดีกว่า
เฮ้ยมันวอร์ดหรือเปล่า ทรง
บอลนี้แม่งปามาหน้ากูขนาดนั้น
ทรงทรงว่าเห็น
ดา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 
ตอนนี้เล่นบนต้องการความช่วยเหลือจาก
อืม
ฟาร์มนะครับ
เออ support หนึ่งหนึ่งกับ
ว้าว
เอ ดี นะ
โหโหดมากครับต้องรอดตอนกู
ซับโหดครับซับโหดนะ
บอกได้เลยว่า
ซ้ำไม่ใช่บิดแข็งรอบที่แล้วนะครับแหม
ซับใจตัวเองบ้างก็ดี
โอ้โหเห็น support ไม่ได้ครับต้องเข้านะครับ support ชอบค่า support ครับเห็น support ไม่ได้
จังหวะนี้ครับเดินตามเอ่อ
มึงจะบรรยายกันทำไมวะกูงง
หลังเข้าเอาโอ้โหจังหวะนี้โดนัทโอ้ยโดนไปแล้วนะครับแต่ลีซินไม่ไหวนะครับกลับบ้าน
โอ้ย
จังหวะนี้ครับแลก
ไปก่อน
เจ็บเจ็บนะครับบอกเลยบอกเลยเจ็บ
skill กับบอร์กาน่ากันกลางเลนเลยนะครับ
อืมบอกเลย
ฟุกฟุก
ไอสัตว์มึงเอาไง
บอกเลยว่าเจ็บ
มึงมึงเจ็บหรือมันเจ็บ
เออกูก็เจ็บเหมือนกัน
เฮ้ย
<laughs> ให้มันปาหอกโดนนะมึง
เฮ้ยจึ๊บจึ๊บ อ้
เลนล่างว่าไงครับ
โอ้รับทุกดอก
เลนล่างว่าไงครับ
รับทุกดอกรับทุกดอกครับรับทุกดอก
โอ้ย แป๊บหนึ่ง
เอดีซีแม่งมีน้ำใจมากเลยครับไม่รับให้เลยสัก
เรามา
ไม่รับเลยวิ่งมานี่
กระดอก
เออ
อือหือ
วิ่งมานี่
ว่าถ้ามันรับไอ้กี่อาจจะรอดนะ
โอเคโอเคขอโทษขอโทษกี่
รับสักนิด
ขอโทษขอโทษ
อันติ อ้าวมีนี่อยู่เหรอ
ไม่เป็นไร
ไม่เมื่อกี้กี่เกือบรอดถ้ากี่ไม่ได้กี่เดิมเลย
ไอ้กี่มันจะรอดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้า
ปัก
อือหือ
มันรับ
ปักเพื่อนครับ
แม่งแฟดเลยอ่ะไม่แฟดแม่งเดทอ่ะ
กดกด
โอ้ย
เฮ้ยปักเพื่อนออกอะไรดีอะ
โอ้
อ่าอันนี้โดนไหมครับเพราะได้ป้อมเลย
อ้าวอ้าว
ไอ้บอสออกเลยดี
เขาป้อมแล้วฟุกถึงเวลา
ถามฟุกกูไม่เคยเล่นมอร์กาน่า
ฟุกออกอะไรดี
ครับ เล่นจะเล่น
ออกออกอะไรครับ
จะเล่นสายไหนครับ
สายไหนก็ได้คุณแนะนำมาเลย
สายไหนครับ สายกลางไหมครับเดินทางสายพระพุทธเจ้า
เออเออสายนั้นก็ได้อะ
กูไปต่อมุกไม่เป็นแล้ว กูตันแค่นี้โอ้เนี่ยกูก็เจ็บแค่นี้เหมือนกัน
อ้าว
เจ็บมึงเรียกว่าแค่นั้นเหรอ
ออกอะไรไม่งั้นกูออกสองย่า
ออกไอ้นี่ไง ออกวอร์ดอะเอาไม่ใช่วอร์ดไอ้นี่นะรูบี้อะออกแล้วนี่หว่า ออกเออเออเออไอรอนโซลารี่ก็ได้
ฟุกโดนล็อกคือตายนะเว้ย
ไอรอนโซลาริ
อืมใช่แล้วครับ ครับนี่
ไอรอนทีมหาเลย อ๋อนี่ไง
นี่มึงหัดเล่นเกมนี้เลยวะเนี่ยถามจริง
ใช่ใช่
กีกีมันหลังถามเลยว่าเล่นยังไงครับ
เป็นอะไรไหม
ถามก่อนเริ่มเกมด้วยนะไม่ใช่เริ่มเกมแล้วค่อยถาม
ไม่ใช่ละ
กีกูแนะนำ item ไปแล้วนะเชื่อกูอะ
โอ้ยเจ็บ
วอลมอกอะ
อืม
เอามันอยู่ได้นะเมื่อกี้แต่ว่ามันแค่ไม่ค่อยมีประโยชน์ต่อทีมเท่าไหร่
เดี๋ยวกูออกให้เลยที
อ๋อ
เย่มอร์กาน่าโดนคิวไปแล้วจังหวะนี้
ผมเพิ่งเห็นสกอร์นะโอ้มอร์กาน่าเรา up หมายเลขเป็นสองสามแล้วนะครับดูดีขึ้นเยอะเลยนะ
กูไปคิวใครเขาอีกตัวหนึ่งเนี่ย
แต่ทำไม เอ ดี
อ๋อเมื่อกี้ไง
เอดี ทำไมสกอร์ support มันดีกว่า
หนึ่งซับ
เอ ดีซี
support แม่ง
วะ
assist ศูนย์ เอ ดี ซี แม่ง assist สาม
ดูดู
support โหด
ดูเท่มากมองตรงเนี่ย แม่งตีป้อมด้วย
support ละ เอ ดี ซี
คนจริงต้องตีป้อมใหญ่
support จริงต้องตีป้อม
ต้องวัดจริง
เลย
กี
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าให้เดี๋ยวว่าให้ไปไปไป
โคตรเท่เลย
กี
ครับ
เอ้ยมันลงไปไหนเนี่ย
นี่มึงลูกกิจ ลูกศิษย์สายฟุกตัวจริงเลยป่ะเนี่ย
มีนระวังนะลงไปแบบไอ้นี่ละข้างบน
โหแน่นอนครับอาจารย์
โอ้
โอ้
ครึ่งหลอด
อุ้ย
มาจากนี่ด้วย
อุ้ย อุ้ย
ระวังลีซินนะ
กีเต็มเต็มเลยคีปเต็ม
อุ้ย อืมไปเหยียบกับดักเขา
อัน
เต็มเลย
อีกมึงเอ้ย
อันติอันติทำอะไรวะ
ฮะ
มึงต้อง
อันติ
อันติ
ออกตัวทอง
ทำอะไรวะ
มอร์กาน่า
ไอ้กี
มึงมึงเรียกว่าได้ไงตัวเนี้ย
เอ้ากูบอกให้เลือกเองกูบอกให้เลือกเอง
<laughs>
เมื่อกี้มีมีคนยุอ่ะ
หัวโทษหัวโทษ
มีคนยุบาง
เฮ้ยระวังระวังระวังไอ้มอร์กาน่าไปขึ้นข้างบนอ้าว
บางครั้งนายก็ต้องเชื่อทุกคนที่เขายุก็ได้นะกี่
ฟุกฟุกไอ้กี่คล้ายมึงนั่นแหละมึงว่าไม่ได้หรอก
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เออจะว่ากูก็คล้ายๆมึงนะฟุก
ฟุกอยากได้บูเปล่า
อยากอยาก
รู้รู้ป่ะทำไมบอกว่าฟุกคล้ายๆกัน
อยากแต่ตอนนี้มึงเชื่อนี้เลียวไปจากตรงนี้กูกลัวโดนรอบสอง
สกอร์พอๆกันเลยครับ
โอ้โหแล้วดูแม่งวางกับดัก กูต้อง
ไอเอาบัว
กูต้องเดินเฉียดข้างเลย
สภาพไอ้กี่ได้บู
ไอ้กี่ไม่ทำขนาดนั้นหรอกไม่ใช่ฟุก
เออเราไม่ทำอย่างนั้นหรอก
ถ้ามึงโผล่มาโรงเรียนกูมึงโดนนะ
พรุ่งนี้ไอ้หมาระวังหมาระวัง
เฮ้ยใครวะ
เกือบแล้ว
ฟุ
ขอทีนึง
เกือบแล้วมา
กอันเตะ
เฮ้ยจังหวะนี้ลูเซียนอยู่ข้างหลัง
มองไม่เห็น เฮ้ยลูเซียน
สอยข้างหลังดิ
หันไหมครับหันไหมครับ
ซาร่าก่อนเลย
ฟันวอร์ด
โอ้ย
เพื่อโดน
โอ้โหเจ็บ
ครึ่งหลอดนะครับ
เจ็บเจ็บ
โดนนะครับจังหวะนี้
โดนแล้วมีใครเข้าไว้กี่
อืม
อย่าเหยียบกับดักนะ
เดี๋ยวมันก็สนุกกันดี
ดูดู
โห
ดูดู
อ่าถอกครับจังหวะนี้
มันเล่นอะไรกันวะเนี่ย โอ้โหเก็บ
นี่เป็นไง
ไม่เล่นอะไร
เนียน
เฮ้ยกูว่าถ้าพวกเราบรรยายแล้วเล่นดีขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเว้ย
ใช่เหรอวะ
แต่กูเห็นบรรยายอะไรไอ้ขี่จะตายทุกรอบเลยนะตอนบรรยาย
เล่นตัวที่เล่นไม่เป็น
<laughs>
ทุกวันเหรอวะ
ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห
โอ้ย ผ่านคีบไปเลยนะครับจังหวะเมื่อกี้
ครับ ครับ ยิ่งเล่นกันนี้ลียิ่งยิ่งเสียวไส้ครับ
ปักอาร์ทอก
อืมครับข้างหลัง
หลัง
ครับช่วย
กูเนี่ย
เข้าครับหลังเข้า
โอ้โห
หลังเข้าแต่ขอไปก่อนนะครับจังหวะนี้
เรียกอาถอกทำไมฮะ เห็นลูเซียนไหมเมื่อกี้
โอ้ย
ไม่เห็นไม่เห็นเพิ่งเห็น
โอ้ไม่เห็น
เย่ไป
ตัวเบลเลอร์เลยไม่เห็น
โอ้โหเจอลีซิน
ล็อกสิครับแหมล็อกสิครับ
โอ้โหล็อกแล้ว เอาใส่แบ็คคิวให้ตัวเองเลย
โอ้โหบาสอันตีผ่านหน้าไป
มันโดดหลบไปได้ไงอ่ะ
ไอ้อันติใช้ไงวะ
หมดสิ้นสิ้นศรัทธาแล้ว
อืม โอ้อันติสวยมากฟุก
อือหือ อือหือ
ยีเอา
เอ้าเจอนี่ละลี
โอ้โห เจ็บ เจ็บกูเจ็บไม่ใช่อะไรหรอก
ไอ้ทีมกูว่า
กูเจ็บ
ไอ้ทีมกูว่า
รีตินรีติน
มาร์ทมึงทำอะไรมาร์ท
มาลาก่อนมาไอ้รอดเว้ยรอดเว้ย
โห เยสมาร์ อืมกูไปละ
โอ้แพนดิออน
โชคดีมิน <laughs> อุ้ย โอ้ย
เฮ้ย อีกสักจึกได้ไหม
ถ้าไม่ใช่เดินเดินไปเหยียบกับดักตายนี่เงิบเลย
ฟุกฟุก
<laughs> โอ้ยแพนดิออน แพนแพนดิออนมา มาร์ทอันนี้ก็ อีกเรื่องหนึ่งแล้วมาร์ท
มาช่วยไม่ได้อะ ไอ้ฟุกยังไม่อยากตาย
ฟุกรอดเราตาย
ฟุกมันไม่ใช่ support ฟุกมันเป็น เอ พี มันสามารถทิ้งได้
เจ็บอ่ะ
เฮ้ยแต่แต่เมื่อกี้หาจริงใครเห็นบ้างไอ้กี่โดนเตะมาตรงนี้เลย
เออโดนเตะฟิวไปเจอนี่
รู้ป่ะรู้ป่ะตัวข้างหน้าคือตัวอะไร
เดลี
ดิเดลีด้วยยืนรอรับเลยมึง
เอสรุ่น
แบบฟุกฟุกแบบได้ เมื่อกี้โดนล็อกไปอ่ะกูเลยไม่ได้ยืนบวก
เอ่
อู้อู้อู้
อพลังเวทกูอยู่ไหนเนี่ย
มาครับจังหวะ จังหวะนี้ครับ
ฟุกฟุกอันติที่แบบให้หน้าสั่นเลยนะเว้ยฟุก
เฮ้ยตกลงอันติกูใช้ยังไงเนี่ย
มันต้องใช้มันต้องล็อกใครที่อยู่รอบรอบระยะป่ะฟุก
ฮะ
มันถึงจะใช้อ่ะ
ใช่ใช่รอบๆระยะ
อันติ
ถึงจะกดใช้ได้
แล้วมันต้องใช้ใช้เวลาชาร์จแป๊บนึงอะกี
อืม ถึงจะติด
เอาง่ายๆมึง
สามวิ
สตัน
ต้องพยายามเดินติดศัตรูไว้แป๊บนึงอ่ะ
สามวิสามวิ
อืม
ว่าทำไมกดแล้วมันไม่ใช้วะเมื่อกี้นี้
เป็นอันติซื้อเวลา โอ้แม่ง
เดี๋ยวพี่พ้นไล่ครับแฟดมาไหมฮะจังหวะนี้ไม่แฟด
โอ้แฟดเลยอ่ะ ซื้อแฟดได้เลยอ่ะ
มัน flash fail โอ้โหมันอันติอยู่แล้ว
นี่ครับ
โอ
อือหือ้
โอ้โห
ย
โอ้
ย่าตายสิบตัวฮะ
ไอเรานึกว่าชื่อสกอร์สกอร์คิวครับที่ไหนได้ <laughs>
<laughs> ย่า ย่ามึงนับเป็นตัวเลยวะ อื
เอ๊ะ ulti สวยครับ
ม โอ้โห
ulti ไอ้
triple kill
Triple kill
เปล่าหรอกฟุกมันนั่นติดกูเลยสร้างพายุได้แบบสบายใจแบบรอ
แม่งเดินไปหามุมป่าเลย
<laughs> ใช่ใช่ฟุก ตอนแรกกูไม่คิดว่าจะ
อืมกูเดิน กูโดน
อุ้ยอุ้ยกันหน้ากันหน้าเอาครับ
เค
จังหวะนี้
เนี่ยไอตัวไล่ kill support เลยตัวเนี้ย
เห็นแล้วพอร์ตไม่ได้คิวไว้ก่อน
ฟุกเอาเลยครับฟุก
เอาเลย เอาเลย
พอพอฟุกเล่น เอ พี มันดูปล่อยๆให้คนอื่นเนาะ
<laughs> อันนี้มันเป็นตัวเลี้ยงอยู่แล้ว เลี้ยงช่วยช่วยเพื่อน
ทำไมซับมึงไม่เล่นอย่างนี้วะ
แต่
ฮะไอ้ก็เลี้ยงเล่นแบบนี้เหมือนกัน
อื้อโดนเต็ม
ถอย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  ลูเซียนอันติยัดมาเดี๋ยวกูกลางวินวอลให้เฮ้ยเฮ้ย
ไหนบินบอลมึงวะ
นี่ไงสามสามดอกสุดท้าย
เนี่ย
สามดอกสุดท้าย
<laughs>
ที่เหลือกูหลับหมดเลย
เฮ้ยแต่เรื่องไม่ค่อยโดนไอ้ฟุกอยู่โอ้ยโอ้ยรับ
ที่เหลือกูวินวอลมึง อุ้ย
โอ้ยนี่ไงไม่ค่อยลด
ออก บีเกาะบีเกาะยังดีที่บีเกาะ
อุ้ยเกือบสุดระยะพอดี
เกือบสุดหอกเกือบสุดหอกเฮ้ยฟุกเอาเปล่าฟุก
เอาอะไร
กูช่วย เอ ดี ซี ก่อน
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
โอ้โหเดี๋ยวมา
อืมใช่
มากลางกลางดิพี่
เดี๋ยวมา
อะไรของกี่เนี่ยจะมาอะไรกูอีกเนี่ย ปล่อยกูไปเถอะ
เฮ้ยเจอนี่นาลีกลางป่าครับจังหวะนี้
แม่งกูเพิ่งเคยได้ยิน เอ ดี Carry บอกปล่อยกูไปเถอะ กับ support เนี่ยแหละครั้งแรกเลย
ไปกูเลย
เออ เอ ดี บอกปล่อยกูไปเถอะ เห็นแล้วกูเหนื่อยใจเลย
โอ้โห
เอ้า
อ้าวกูตาย
เฮ้ย
โอ้โห นี่มันกันตีกี่ตัวเนี่ย กูมาแล้วอือหือ
สี่
อือหือ
โอ้เอาเมื่อกี้กูนึกว่าฟุก
โอ้โห
ขอโทษ
เต็มหน้าคีปเลย
ฟุกคิวฟุกคิว
หมดกันหน้าเหมือนกันเด้เลย อันติพร้อมกันด้วย
ฟุกคิว
<laughs> พอกันเลย
ฟุกฟุกมึงรู้ป่ะทำไมเมื่อกี้กูไว้ใจ
ฮะ ไว้ใจยัง
กูนึกว่าไอ้กี่อยู่ตรงนี้
โอ้ โอ้โห กูเหยียบกับดัก
เอ้ยไม่ไม่ไม่กูนึกว่าไอ้มึงอยู่ตรงนี้เว้ยฟุก
ประเด็น
เกมที่จะสตันสี่ตัวให้กูเว้ย
เนลี่ตายยังแม่งเกิดละ
แล้วมึงเพิ่งเดินมา
กูใช้อันตีไม่เป็น
โอ้
แรงแรง หน้าสะบัดบอกตรง
กลับแล้ว
หน้าสะบัดเลย
โอ้โหเป็นไง
เป็นไง
โอ้ย
คิวอีกแล้ว แต่แม่งไม่เคยช่วย support ไอ เอ ดี คิวเลย
สี่สี่
แป๊บนึงนะโอ้
แม่ง solo queue ด้วยประเด็น
เฮ้ยสกอร์เขาก็ดีเลยเว้ยใช่ว่าจะวิ่งสามสี่หก
ไม่ก็เมื่อกี้กูเห็นมอร์กาน่ามันหายกูเลย skill หนึ่งใส่พุ่ม
แต่แต่ฝั่งเรามีคนโหดสุดอยู่เว้ย
ลองดู
ตายศูนย์ assist สิบนะ
เฮ้ยกูย้ายไปเล่นฝั่งเวทสายเวท
ฟัง ฟังดูดี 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 มองกันหน้ากูพูดเมื่อกี้ฟังดูดี แล้วขอออกของซ้ำแต่แต่ไล่คิว ฝั่งนู้นเล่นไง ฝั่งนู้นเล่นเป็นเวทด้วย โอ้โห ไล่คิวเวท ซับ ซับขนาดแท้ไล่คิวเวท
สามร้อยคิว
อะไรมันจะเถื่อนขนาดนี้เนี่ย
มึงเป็นแย่งกับบิดแข้งตัวตัวรอบที่แล้วใช่ไหม
กูคือ แดน
คล้ายๆกันเว้ยอันนั้นวิ่งมาตัวเดียวจะแตกวงอันนี้วิ่งมาตัวเดียววิ่งเข้ามา
วิ่งว่า แตกต่างเหมือนกันเนี่ย
แตกต่างเหมือนกันไม่
ใช่ครับ
จังหวะนี้ได้คีปแค่สิบหกตัวทำอะไรเด็ด
เหมือนนะ โอ้จังหวะนี้ครับฮะกี่มึงคิดเก้าหกเลยเหรอ
อุ้ยหอกหอก หอกเยอะเยอะกูไปละแฟ
ฮะ
ฮะ
ตทิ้งไอดีละ
จริงดิ
เอดี เอดีเลยเหรอ
โอ้โหโพสโพส
เคลียร์คีปดิครับเคลียร์คีปเคลียร์คีป บอกกันหน้าจังหวะนี้ล็อกครับ
อือหือ double kill
ให้มึงบ้างนะคืน
มึงจะมาลงมาล็อกทำไมเนี่ย
อ่าก็กูกลัวมันวิ่งไม่ทันไงกลัวเพนดิ
อ๋อจ้า
กูอะไรเมื่อกี้
ออดแฟดอะไรเงี้ย
จ้าจ้า
มึงเรียกกูว่ามึงมึงคิดว่ากูไม่ไหวเหรอ
ไม่ไม่กูกลัว
เออ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
มันแฟด
อ๋อมีมีรุนคิงอยู่ยังมียังมีรุนคิงอยู่
ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง
กูเลยยังไม่เชื่อ
อือหือเจ็บเจ็บโอ้โหเตะ
โอ้ จังหวะนี้จังหวะนี้
อินดี้ล้วนรับล้วนๆนะ
รับล้วนๆครับ
dominating
อ้าว
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
โอ้ไล่คิวกันอย่างนี้เลยเดี๋ยวมองกันหน้าตัวเดียว
จีจี
จีจี
ดับเบิลยู พี สี่ศูนย์บวกแล้วโคชนะทายครับจังหวะนี้โอ้โห
ทีโอ้โหชนะ ชนะแบบงงง
กีกีเล่น support เลยชนะแล้วครับ
จีกูบอกแล้ว เล่นตัวแรกมันจะชนะเว้ย
เอือม กูเอือม
ตาต่อไป ตาต่อไปมึงห้ามกดตัวนี้มาอีกนะ
เล่นตัวใหม่กี่เล่นตัวใหม่กี่เล่นตัวใหม่ตัวไหนที่ไม่เคยเล่นบ้าง
กีกีมึงปกติที่มึงเล่นไม่เป็นมา
กี่ตัวไหนมึงไม่เข้าไม่เคยเล่นบ้างอ่ะ
สามสี่กัน
นี่ถามหาตัวเล่นไม่เป็นเลยไม่ได้
กี่เล่นตัวไหนมึงไม่เคยเล่นตัวไหนบ้าง
ไอ้ฟุก ฟุกโหดมากเลยฟุกโหดโหด
เปิดบิน
โอ้ยแต่ละคนพอพอพอ